การที่รู้สึกยินดีหรือดีใจกับผู้อื่นที่ได้ดีประสบผลสำเร็จนั้น มันจะมีผลดีต่อเตอเฮาเช่นใดนั่นเองเนาะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะบ่เคยที่ว่ามีความรู้สึกยินดีหรือดีใจกับผู้ที่ว่าได้ดีหรือประสบผลสำเร็จ ที่จริงแล้วมันมีข้อดีอยู่ล่วงหลายที่หลายคนนั้นพลาดโอกาส เพราะว่าหยังการรู้สึกว่ายินดีอันแน่นอนเนาะเฮายินดีหัวใจเฮามันก็ดีใจไปนำบ่แม่นว่าเห็นผู้อื่นได้ดีจังซั่นจังซี้รู้สึกเจ็บอิจฉาหรือรู้สึกแบบบ่ดีใจ อันนั้นถือว่าเป็นหัวใจที่ขาดแคลนนะเนาะหัวใจที่เติมเต็มหรือจะได้รับแต่สิ่งดีๆก็คือหัวใจที่พร้อมจะดีใจยินดีชมเชยที่มาจากส่วนลึกของหัวใจที่ดีใจแท้ๆบ่แม่นเพียงการยินดีเพียงแต่คำเว้าแต่เป็นการยินดีมาจากหัวใจและข้างในของเฮาเพราะว่าหยังเวลาเฮายินดีกับสิ่งใดมันจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาเฮาคืน หรือเว้าง่ายๆว่าทุกคนเคยได้ยินตอนนี้บ่ว่าเวลาเฮายิ้มให้ไผการยิ้มจะตอบมา เวลาเฮาฮักไผคนอาจจะฮักมาหรือเฮ็ดสิ่งใดมันสะท้อนกลับมาหาเฮาเฮาเฮ็ดดีความดีก็สะท้อนมาหาเฮาเฮาเฮ็ดบ่ดีแนวบ่ดีก็สะท้อนมาหาเฮานี่แหละคือกฎของการสะท้อนหรือกฎของการดึงดูด คือเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาอยากให้ชีวิตเฮาได้ดีมีความสุขเฮาต้องรู้จักฝึกตนเองและฝึกจิตใจตัวเองรู้จักยินดีและดีใจกับคนอื่นในวินาทีนั้นเพราะว่าหยังเพราะบางครั้งที่การที่เฮาจะไปพบไผผู้ใดผู้หนึ่งหรือการเฮาจะได้เห็นการนี้มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะบ่แม่นว่าเฮาอยู่บ่อยู่จะได้พ้อกันแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าอีกมื้อนั้นจะได้พบกันอีกบ่หรือการพบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้ฉะนั้นเวลาที่พบพ้อกันหรือเห็นในสิ่งใดที่เป็นดีใจมีความสุขจงแสดงความยินดีและดีใจเลยเพราะว่าอย่างบางครั้งเราอาจจะมีโอกาสได้แสดงในสิ่งนั้นหรือแสดงมาจากความรู้สึกจิตใจของเราและเวลาเราแสดงออกไปมันก็จะส่งผลให้สิ่งดีๆนั้นกลับเข้ามาหาตัวเราเองคือสำหรับจันสุดาเองเนาะจันสุดาย้อนกลับไปเบิ่งตัวเองที่ผ่านมาจันสุดาเวลาเห็นเด็กน้อยแบบต่างประเทศหรือว่าลูกซอดนะจันสุดาสะอ่อนตาแพงแบบรู้สึกแต่กี้นะสะอ่อนตาแพงตอนนั้นตัวเองก็เป็นสาวประมาณสิบหก สิบเจ็ดปีนี่แหละโอ้ยเห็นอยู่ใส่ก็โอ้ยแพงเด้สะอ่อนเด้ขออุ้มได้บ่เนาะพอเห็นลูกซอดเป็นตาฮักแล้วก็คิดในใจโอ้ยอยากมีลูกซอดสิเด้ก็จะเป็นตาฮักตาแพงว่าซั่นเนาะ <laughs> แต่บางทีนี่แหละอันสิ่งที่เรารู้สึกยินดีอาจจะส่งผลมาให้ฮอดปัจจุบันนี้เราก็มีลูกซอดตาฮักตาแพงคือกันนี่ล่ะจันสุดาจึงบอกว่าถ้ารู้จักยินดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเลยเนาะบ่ต้องเอาไปใส่ไกลเนาะอ่าการกดไลค์การมอบหัวใจการคอมเมนต์ยินดีกับสิ่งดีๆหรือการได้พ้อหน้าพ้อตายิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใส่กันนี่ก็ถือว่าเป็นการยินดีนำแล้วหรือย้องยอชมเชยเป็นการให้กำลังใจเมื่อผู้อื่นรับก็มีความดีใจยินดีก็เจ้าก็สิมอบให้เฮาคืนเช่นเดียวกันถ้าเขามอบก็บ่เป็นหยังเพราะอย่างน้อยเฮาได้มอบสิ่งดีๆให้แล้วและถึงแม้นว่าสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะบ่ตอบแทนมาด้วยทางตรงแต่มันอาจจะมาจากทางอ้อมหรือทางอื่นที่สะท้อนกลับมาหาเฮา เพราะว่าหยังหัวใจเฮานี่นะมันดีไปแล้วเฮาส่งพลังงานดีๆไปจันสุดาเชื่อว่าเฮาก็จะได้สิ่งดีๆแน่นอน ถ้าสมมุติเราเห็นผู้ใดโอ้ยจะแม่นเราได้คู่ชีวิตดีเด้ดีใจนำเรา แล้วก็คิดในใจว่าโอ้ยมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องได้คู่ชีวิตที่ดีเช่นเดียวกัน โอ้ยสะออนเด้ดีใจนำเราเด้จะแม่นเราหั่งเรามีเรามีเงินมีคำเราประสบผลสำเร็จ มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องเฮ็ดได้และก็สิมีแบบสิมีสิ่งที่ดีประสบผลสำเร็จคือเราเช่นเดียวกัน หรือก็จะไปกว่าเราก็ได้คิดแนวนี้เนาะคิดพลังงานบวกรู้จักยินดีดีใจและสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาเฮาถ้าเปรียบเทียบว่าเฮาไปเฮ็ดในสิ่งที่ตรงกันข้ามอุ้ยผู้นี้มีสงสัยมีย้อนผัวแหละผู้นั้นเป็นจังซั่นซี้อุ้ยคือสิแม่นแบบลูกฟุบเออคือว่าล่ะเขาวาสนาเฮาไปคิดจังซั่นแม่นบ่ใจเฮามันเป็นแนวใดมันท้อมันย่อมันเศร้าไปเบิ่งเขาบ่ดีและอันบ่ดีผู้เขาพบเห็นเขาก็บ่อยากดีใจนำเจ้าคือกันมันก็สิบ่ได้ในสิ่งนั้นจันสุดาคิดว่ามันบ่มีหยังแล้วนะความหมายว่าคิดแนวนั้นมันเสียผลกระทบตัวเองอีกหัวใจตัวเองอีกบ่หัวใจเฮาก็สิลึงสิ้นเคยเพราะว่าอันใดเฮาเฮ็ดซ้ำๆย้ำๆมันสิกลายเป็นนิสัยเฮาได้คือเพิ่นบอกว่าเป็นนิสัยเฮ็ดเรื่อยๆไปมันกลายเป็นสันดานฉะนั้นให้เป็นสันดานที่ดีเป็นสันดานที่รู้จักยินดีรู้จักแสดงความฮักยินดีดีใจนำผู้อื่นนั่นเองเนาะมันก็จะส่งผลให้สิ่งดีๆอื่นๆก็เข้ามาหาเฮาเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะอย่าลืมลองไปฝึกเบิ่งสิ่งนี้ช่วยได้จันสุดาเชื่อว่าถ้าท่านรู้สึกยินดีและดีใจกับสิ่งใดท่านจะได้สิ่งนั้นในไวๆอย่างแน่นอนถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะกดติดตามผ่านเพจจันสุดาพารวยก็ได้เราจะเลยความรู้ความสุขไปพร้อมๆกัน